สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ Dove นะคะ Nourishing Oil Care Anti-Frizz Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเซรั่มนะคะในขวดสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็มีฝาปั๊มนะคะแบบนี้ค่ะ ก็ดูดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะคะ แล้วก็อธิบายผลหลังการใช้เนี่ยพลอยก็ขอพูดถึงคำเคลมนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์กันก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆรู้จักกันก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่ายังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะใช้เทคโนโลยีนะคะ ซึ่งก็คือ Nutri Oil นะคะ ก็จะเป็น Wellness นะคะ Nutri Oil ซึ่งก็จะน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็แบบไม่รู้สึกหนักนะคะ แล้วก็เหนอะหนะค่ะตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมนะคะ เป็นน้ำมันนะคะ ซึ่งน้ำมันตัวนี้เนี่ยก็จะมีน้ำมันที่สกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันอัลมอนด์ แล้วก็ดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็อยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะนะคะ แล้วก็มีโมเลกุลที่เล็กนะคะ สามารถซึมซาบนะคะ ได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะบำรุงเส้นผมนะคะ แล้วก็จะช่วยจัดทรงนะคะ แล้วก็คืนความเงางามนะคะ ให้กับเส้นผมด้วยค่ะนอกจากเซรั่มตัวนี้นะคะ จะมีโมเลกุลที่ละเอียดแล้วนะคะ ซึมซาบได้เร็วแล้วเนี่ย เขาก็จะช่วยในการลดผมแห้งชี้ฟูนะคะ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยลื่นขึ้นนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังสามารถใช้นะคะในการจัดแต่งทรงผมนะคะ ก่อนที่เราจะไดร์หรือว่าดัดนะคะ ใช้ความร้อนกับเส้นผมด้วยนะคะ ก็จะช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนก่อนที่เราจะจัดทรงค่ะ แล้ววิธีการใช้นะคะ ตัวนี้นะคะก็ไม่ยุ่งยากค่ะ วิธีการก็คือนะคะ เปิดฝาแล้วก็ปั๊มนะคะ เจ้าออยเนี่ยลงไปนะคะ ประมาณเหรียญห้าบาทนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาลูบนะคะ บนเส้นผมนะคะ ตั้งแต่กึ่งกลางนะคะ ลงไปจนถึงปลายผมนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทำให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะก็ใช้มือลูบนะคะ คือบริเวณกลางเส้นผมนะคะ ถึงปลายผมเนี่ย จะเป็นส่วนที่ขาดความชุ่มชื่นมากกว่าส่วนโคนผมนะคะ เราก็เลยต้องบำรุงในจุดนี้นะคะ ก็แค่ลูบๆนะคะ เอามือสางเล็กน้อยค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ หนึ่งข้าง เอ่อ ถ้าผมยาวแบบพลอยเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เยอะนิดนึงนะคะ ปั๊มหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้ฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการใช้ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ก่อนจัดทรงนะคะ แต่งทรงได้เลยเพื่อป้องกันจากความร้อนนะคะ แล้วก่อนพลอยจะจัดแต่งทรงผมด้วยความร้อนนะคะพลอยก็แค่กดเซรั่มนะคะ ลงบนฝ่ามือค่ะ แล้วก็ลูบให้ทั่วเส้นผมนะคะ เพื่อนๆที่ผมหนาเนี่ยอาจจะแบ่งผมนะคะ เป็นสองช่อสามช่อก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบบนเส้นผมค่ะ เพื่อปกป้องเส้นผมจากความร้อนนะคะ จากนั้นนะคะ ไม่ว่าจะหนีบตรงหรือว่าดัดลอนเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าผมจะแห้งเสียค่ะ ใช้แล้วผมก็จะนุ่มลื่นขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ราคาเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็น เอ่อ เซรั่มที่ขนาดกำลังดีนะคะ แล้วก็สามารถพกออกไปช่วยจัดทรงนอกบ้านระหว่างวันได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูความเห็นของพลอยนะคะ หลังการใช้เนี่ย พลอยก็รู้สึกว่าผมเนี่ยมันนุ่มนะคะ แล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นนะคะ เวลาที่เราจับเนี่ยรู้สึกเลยว่าปลายผมเนี่ยมันมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ผมก็ไม่ชี้ฟูนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูรีวิวของพลอยเลยนะคะ ว่าหลังจากทดลองใช้ Dove ตัวนี้นะคะ แล้วผลเป็นยังไงคะ หลังจากที่พลอยได้ทดลองใช้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ผมเนี่ยสามารถสางได้จรดปลายเลยนะคะ แล้วก็ไม่ติดไม่พันกัน แล้วก็ไม่ชี้ฟูด้วยนะคะ ผมดูมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะอีกต่างหากนะคะ แถมยังมีกลิ่นหอมมันอ่อนด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เหมือนที่เราเพิ่งสระผมมาใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ผมนุ่มขึ้นด้วยนะคะ พอจับแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผมมัน เอ่อ น่าสัมผัสมากยิ่งขึ้นนะคะ ผมไม่แห้งกระด้างโดยเฉพาะปลายผมนะคะ ที่เราได้บำรุงนะคะ แล้วบางทีเนี่ย เอ่อ ที่พลอยได้จัดทรงนะคะ อย่างเช่นการม้วนลอนนะคะ ก่อนหน้านี้ซึ่งได้ลองม้วนดูแล้วนะคะ แล้วก็สระไปแล้วรอบนึงเนี่ย รู้สึกว่าพอหลังสระผมไปแล้วเนี่ย ผมก็ไม่แห้งเหมือนปกตินะคะ ที่พอทำทรงแล้วสระออกเนี่ย ผมก็จะยิ่งแห้งกระด้างนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะช่วยเซฟเวลานะคะ ประหยัดเวลาของเรานะคะ เวลาที่เราต้องการการบำรุงแบบเร่งด่วนนะคะ เวลาออกนอกบ้าน ซึ่งพลอยว่ามันโอเคนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยมันไม่แพงจนเกินไปนะคะ แถมแพ็กเกจเนี่ยก็พกพาง่ายนะคะ สามารถพกออกนอกบ้านได้สะดวกนะคะ สำหรับคนที่เคยดูรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ Dove Daily Hair Vitamin นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ ซึ่งความแตกต่างของทั้งสองตัวนี้ เดี๋ยวจะถามว่าพี่พลอยคะมันแตกต่างกันเยี่ยงไรนะคะ ก็จะบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ย เอ่อ จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบตัดแต่งทรงผมนะคะมากกว่า แล้วส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการการบำรุงนะคะ อย่างล้ำลึกนะคะ ซึ่งมันก็ดีทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ในแต่ละวันนะคะ ตัว Daily Hair วิตามินเนี่ยนะคะ ส่วนผสมเขาคือวิตามิน อี นะคะ แล้วก็น้ำมันอาร์แกนออยล์นะคะ ซึ่งถ้าใครอยากดูรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับตัวนี้เนี่ยก็สามารถดูได้ในรีวิวอันเก่าของพลอยเลยนะคะ ลอง search ดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะช่วยบำรุงผมนะคะ ไม่ให้ผมแห้งกร้านค่ะ วิธีใช้นะคะ ง่ายๆก็แค่ เอ่อ เปิดออกมานะคะ แล้วก็บิดนะคะ ตรงจุกนะคะ แล้วก็ ลูบนะคะ เทใส่ฝ่ามือ แล้วก็ลูบเช่นเดียวกันค่ะ วิธีใช้วิตามินนะคะ ใช้ทุกเช้าเมื่อผมหมาดค่ะ แล้วราคาตัวนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ มี หก แคปซูลค่ะ แล้วก็ขอสรุปสั้นๆนะคะ ว่าถ้าเกิดใครอยากจะบำรุงเส้นผมแล้วก็จัดแต่งทรงผมไปด้วยเนี่ย ก็เหมาะกับตัวนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากบำรุงผมนะคะ ล้ำลึกถึงเซลล์ผมเนี่ย ก็เหมาะกับตัวนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครรักพี่เสียดายน้องนะคะ ก็ซื้อทั้งสองอันเลยนะคะ ก็ราคาเนี่ยดีงามไม่แพงจนเกินไปนะคะ สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรีวิวค่ะ ก็หวังนะคะว่าข้อมูลนี้นะคะกับความคิดเห็นในการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการเลือกซื้อสินค้าต่างๆนะคะ อยากให้ทดลองดูค่ะ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบแน่นอนนะคะ พลอยเชื่อว่าเส้นผมนะคะที่สวยเนี่ยจะช่วยเสริมบุคลิกภาพของเรานะคะ ให้ดูดีขึ้นค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ